กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ค่ะน้องพิมพ์เพิ่นฝันค่ะฝันว่าบ้านพี่น้องจัดงานค่ะ คนเต็มค่ะ แต่ว่ามีแต่ผู้ใดเนื้อได้หยังค่ะเพิ่นไป เคาะบ้านเลขที่พี่น้องน้องพิมพ์ค่ะ สิเป็นตัวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะกับความฝันของน้องพิมพ์ค่ะสวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ติดตามน้องพิมพ์ค่ะ งวดที่แล้วเลขของน้องพิมพ์นี่เข้าเลขมักเนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
เข้า58เนาะ
ค่ะ
ค่ะ โซ่ตัวเลขน้องพิมพ์เนี่ย ค่ะเข้า58จังไดน้องพิมพ์จังว่าเลขมัก
ฝันสั้นๆค่ะ ก็เลยบ่ได้มาอันนี้ให้ FC ฟังเอาเป็นตัวเลขมาเลยน่ะค่ะ
ค่ะเป็นเลขมักเลย
แม่นค่ะ บ่ได้เล่าอะนะค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าได้จับปลานี่ล่ะค่ะ ฝันสั้นๆเลยค่ะว่าได้ไปจับปลาน่ะค่ะ
ค่ะ
ได้ไปจับปลาบัดนี้ จับปลาน่ะจับมาอยู่ค่ะ ว่าได้ปลามา แต่ว่าหั้น ได้มาเรือนนี่ล่ะค่ะ แล้วก็สะดุ้งตื่นเลยนะค่ะ เพราะว่าฝันใกล้สิแจ้ง ช่วงสิไปกรีดยางพอดีน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เอามาเล่าให้ FC ฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจับเป็นตัวเลขมักขึ้นมาให้นั่นนะค่ะ
ค่ะ ฝันสั่นแห้ง
แม่นค่ะ
ค่ะ ก็ได้บ่ได้เอา มาเว้าให้ฟังเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะ จัดเป็นเลขมักมาให้เลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามางวดนี้น้องพิมพ์นี่ก็ฝันละแม่นบ่น้องพิมพ์
ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะค่ะ ฝันต่อวีกเลยค่ะ
ฝันโตวิกโตงวด
แม่นค่ะ
น้องพิมพ์ฝันว่าจังไดน้องพิมพ์
ฝันว่าได้ไปเรือนงานพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ไปนั่นก็คนเต็มเลยนะค่ะ ไปเรือนงานนั่นนะค่ะ คนหลายแรงค่ะ
ค่ะ
จะบ่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นงานหยัง แต่ว่าเพิ่นก็จัดงานนั่นนะค่ะ ไปกันนั่นนะค่ะ ไปก็ไปเป็นครอบครัวเลยเดะค่ะ ครอบครัวน้องพิมน่ะ ไปกันหมดครอบครัวเลย หลานน้อยก็ไปนำ หลานน้อยตัวน้อยๆนะค่ะ หลานเด็กน้อยผู้ชาย ก็ไปนำ
ค่ะ
ไปนั่นก็บ่รู้ว่าไปงานหยังค่ะ ก็คนแตกซัวดๆก็ได้กินได้อยากเดะค่ะ ไปนั่น ได้กินเนื้อกินหยังได้กินแบบเต็มอิ่มเต็มที่อะนะค่ะ อยู่งานน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ บัดสิมานั่น เด็กน้อยมันมีเด็กน้อยอยู่สามคนมั้งค่ะ มีเด็กน้อยแม่หญิง มีเด็กน้อยผู้ชาย มันก็หลายคนนั่นนะค่ะ
เล็กน้อย
แม่นค่ะ เด็กน้อยเต็มเลยนั่นนะค่ะ แต่ก็เด็กน้อยผู้อื่นเขาก็อยู่ปกติอะนะค่ะแต่มีเด็กน้อยสามคนนั่น
ค่ะ
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายสองคนมันแล่นมา มันมาตีหลานน้องพิมพ์นั่นนะค่ะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเด็กน้อยทางใดดอกค่ะ
ค่ะ บ่คุ้นเลยบ่น้องพิมพ์
บ่ค่ะ มาฮอดก็มาตีน้องอะนะค่ะ
ค่ะ
ก็สิเป็นรุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายอยู่ดอกค่ะ มาฮอดก็มาตี ตีหมอน้อยๆที่ไปนำอะนะค่ะ หลานชายอะนะค่ะ
ค่ะ
หมอก็ไห้ไห้ไห้บัด น้องพิมพ์มันก็เลยในความฝันน้องพิมพ์ก็บอกหลานว่าอย่าไห้อย่าไห้ มึงสิไอ้อันนี้นะค่ะประมาณว่าสิให้ตีคืนน่ะนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลย อันเขาเอิ้นหยังเกาะครับหญ้าบ้านเราเขาเอิ้นหญ้าอัน เขาเอิ้นหญ้าอิหยังเกาะค่ะ เป็นต้นน่ะนะค่ะก็เลยจำชื่อบ่ได้ว่าเป็นหญ้าอิหยังคอมมิวนิสต์บ่ค่ะก็เลยล้าวมานั่นนะค่ะ
ค่ะ
หักมาแบบว่ามันสูงเนาะค่ะก็เลยหักมานั่นนะค่ะหักมาใส่มือให้หลานน้อยอันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกหลานน้อยว่าตีคืนเลยตีคืนเลยนั่นนะค่ะในความฝันนั่น บัดเด็กน้อยน่ะสามคนจั่งใดมันจั่งให้ไปพ้อหลุมมันน่ะนะค่ะ มันเป็นหลุมสี่เหลี่ยมตีอยู่จั่งซี้น่ะแหมค่ะ เป็นหลุมสี่เหลี่ยมคือเราขุดสิใส่หยังจักอย่างนี่ล่ะนะค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยสามคนมันก็พากันโดดลงหลุมน่ะค่ะเด็กน้อยผู้ชายสองคนแม่หญิงอันผู้หนึ่งน่ะมันโดดลงหลุมบัดนี้ค่ะ โดดลงหลุมบัดนี้ มันโดดลงไปมันก็เอาใบตองปิดมันไว้แหมค่ะ เด็กน้อยนั่น
อ๋อ โดดลงไปเอาใบตองปิดไว้
แม่นค่ะเอาใบตองนั่นปิดไว้เลยปิดโตมันไว้มันก็บอกว่าตีเลยตีเลยนั่นแหมค่ะ
อ๋อ
น้องพิมพ์ก็เลยบอกหลานว่าตีเลยตีเลยมันก็ว่าตีโลดตีโลดมันว่านั่นนะแต่ว่ามันแฮ่งบ่ให้ถูกโตมันบาดนี้บักเด็กน้อยซุมหมู่นั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
มันบ่ให้ถูกโตมัน แบบว่ามันเอาแนวปกไว้นั่นนะค่ะ มันก็สิว่าส่ำหญ้าก็สิบ่เจ็บตั่วค่ะมันจึงบอกว่าตีมันเลยตีมันเลยเด็กน้อยสามคนน่ะ
ค่ะ ได้ตีบ่หลานน้อยได้ตีบ่
หลานน้อยปรากฏว่าบ่ได้อั่นปรากฏว่าอั่นเขาเอิ้นหยังเกาะตีอยู่ค่ะแต่ว่าแฮ่งตีบ่ถูกนั่นนะค่ะเพราะว่า อันหญ้ามันก็สิยาวยาวแหน่นั่นนะค่ะแต่ว่าหลุมน่ะมันหวิดเด็กน้อยสามคนนั่นนะค่ะ
ค่ะ
เต็มพอดีค่ะ
ค่ะ
มันก็ตีอยู่ค่ะแต่ว่าประสาเด็กน้อย3 ขวบเนาะค่ะมันสิตีแรงปานใดเนาะค่ะ
ค่ะ
หลานน่ะก็ตี บัดนี้มันได้ตีแล้วมันก็บ่ให้บัดนี้ค่ะหลานน้อยนั่น บัดนี้หันกลับมาอีกเทื่อหนึ่งนั่นคนน่ะไปมุงเบิ่งบ้านเลขที่พี่น้องนะค่ะ ไปมุงเบิ่งบ้านเลขที่ถือเนื้อนั่นแนมไปนั่นถือเนื้อเต็มไม้เต็มมือหมดซุคนค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าได้แนมไปนั่นถือเนื้อค่ะ ถือเนื้อแล้วไปมุงเคาะบ้านเลขที่นั่นนะ แต่ว่าถามว่ารู้จักบ่รู้จักเขาบ่น่ะก็บ่จักเขาดอกค่ะในความฝันน่ะ
ค่ะ บ่จัก
บ่ค่ะไปตบบ้านเลขที่เลยปึ้งปึ้งปึ้งเลยล่ะค่ะตบบ้านเลขที่น่ะค่ะ
ค่ะ ตัวใดล่ะบ้านเลขที่น้องพิม
บ้านเลขที่67ค่ะ
67
แม่นค่ะบ้านเลขที่67
อืม
เคาะใส่บ้านเลขที่เลยค่ะ67เคาะปึ้งปึ้งปึ้งแต่ว่าคนเคาะ พวกผู้เฒ่าที่เพิ่นเคาะนั่น มีเนื้อมีหยังเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะ
อ๋อ
ในความฝันนั่นนะค่ะ
หรือเพิ่นสิว่า
เคาะดังจนน้องพิมพ์สะดุ้งตื่นพู้นล่ะค่ะ
จนหูเมื่อเนาะน้องพิมพ์เนาะ
แม่นค่ะจนรู้เมื่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าให้น้องพิมพ์นี่ ตีตัวเลขน้องพิมพ์ตีตัวใดน้องพิมพ์
ก็น่าสิเอาบ้านเลขที่นั่นล่ะค่ะ บ้านเลขที่67เนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่67บัดนี้
สามตัวน้องพิมพ์เอาตัวใดครับ
น้องพิมสิเอาเด็กน้อย เด็กน้อยสามคน แล้วก็หลานก็3 ปีเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็สิเอา367นี่ล่ะค่ะ
367
แม่นค่ะ
อ๋อ367
แม่นค่ะ367อันบ้านเลขที่เพิ่นนั่น67ค่ะ ที่เขาพากันไปเคาะน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีน้องพิม
สอง
แม่นค่ะเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยผู้ชายสามคนเนาะค่ะ เด็กน้อยมันก็นำสี่เนาะค่ะ หรือสิแล้วแต่ทุกคนสิตีเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์ไว้นะค่ะ แต่ว่าน้องพิมแฮ่งเอาผู้ชายนำหก
ค่ะ
หกกับเด็กน้อยผู้ชายสามคนมาใส่นำค่ะ อาจสิมัก63 64นี่นะค่ะ
ค่ะ มัก6364
แม่นค่ะ63 64นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ เขียน64นำเนาะน้องพิมพ์
ค่ะ เอา64ใส่นำก็ได้ค่ะ63 64นี่ล่ะค่ะ ลองซื้อขึ้นซื้อลงเบิ่ง
ค่ะ63 64
แม่นค่ะ 63 64ผู้ใดเพิ่นแปลได้แนวใดก็จั่ง ให้เพิ่นคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวน้องพิมเข้าไปอ่านเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าน้องพิมพ์บ่ทันได้มีเลขมากบ่น้องพิมพ์
บ่ค่ะ ถ้าเป็นช่วงท้ายท้ายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้องพิมจั่งใดน้องพิมสิโทรตามแอดอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่ามาติดตาม
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของน้องพิมพ์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะน้องพิมพ์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางน้องพิมพ์รูปตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของน้องพิมพ์ค่ะ367 367น้องพิมพ์เพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าพี่น้อง จักเพิ่นจัดงานหยังน้องพิมพ์ก็บ่ฮู้คนเต็มบ้านค่ะ แต่ว่า หมวดไปเฮือนงานค่ะ เอามือตบบ้านเลขที่พี่น้องของน้องพิมพ์ค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่น67น้องพิมพ์เอา3เข้าค่ะ367 63 64ค่ะเลขของน้องพิมพ์ วันที่1ตุลาคมพศ2568ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ถ้ายังบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่อง ป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ โชคโชคหมานหมานลำลำด้วยรวยเฮ่งเฮ่ง ปังปังกับตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ